สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับ Channel อร่อยพุงนะครับผม เราจะมาทำเห็นวัตถุดิบแล้วน่าจะพอทายออกนะครับว่าเราจะมาทำอะไรกัน แน่นอนนั่นก็คือ พะโล้หมูไข่เต้าหู้ พะโล้หมูพะโล้ไข่พะโล้เต้าหู้อ่ะโอเค อะไรก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็เราจะใส่ทั้ง3อย่างเลย ปกติพวกพะโล้เนี่ยเขาจะใส่เป็นเต้าหู้พวงใช่ไหมครับที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆแบบโป่งๆแต่ว่าอันนี้เราไม่มีเราก็เลยใช้เต้าหู้นิ่มนะครับเต้าหู้ขาวแล้วก็หมู3ชั้นนะครับหั่นเป็นชิ้นๆ เอาใหญ่ๆหน่อยนะครับสัก1นิ้วอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ไข่ต้มนะครับเราใช้ไข่ไก่ต้ม แล้วก็วัตถุดิบก็จะมีนี่นะครับ เครื่องปรุงก็จะมี รากผักชีนะครับสัก 4-5 รากกระเทียมนะครับกระเทียมทั้ง2หัวใหญ่นะครับแล้วก็ พริกไทยขาวนะครับอันนี้สักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับผม ก็จะเป็น3สหายนะครับกระเทียมพริกไทย รากผักชี แล้วก็ปรุงรสด้วย นี่นะครับน้ำตาลปี๊บนะครับผม ซีอิ๊วดำนะครับ แล้วก็น้ำปลา นะครับ อาจจะมีใส่น้ำตาลนี่ดูก่อนว่า รสชาติเราได้หรือยังนะครับแต่ว่าถ้าปกติเราจะใช้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะเพราะว่ามันจะ หอมกลมกล่อมมากกว่าเวลาที่เราไปเคี่ยวนะครับผม ก็ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรา สำหรับไข่ที่เราปอกทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาคลุกซีอิ๊วดำนะครับ แช่ไว้ก่อน ปึ๊บ แช่ซีอิ๊วทิ้งไว้นะครับผม ให้ทั่วกลิ้งให้ทั่ว ยิ่งแช่นานๆหน่อยยิ่งดีนะฮะไข่ก็จะยิ่งดำนะครับ อันนี้นะครับที่ไข่มันดูแบบ ไม่ค่อยสวยเนี่ยเพราะว่าเราเอาไข่จากตู้เย็นมาต้มนะครับแล้วเวลาเราต้มเสร็จปุ๊บเวลาเราแกะเนี่ยมันจะชอบติดเปลือก ถ้าเพื่อนๆอยากได้ต้มไข่แบบสวยๆไม่ติดเปลือกนะใช้ไข่ไก่ อุณหภูมิห้องนะครับผมในการต้มหรือว่าถ้ามีอยู่ในตู้เย็นแล้วเอาไข่มา ทิ้งไว้ก่อนนะฮะสัก ครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงแล้วค่อยต้มนะครับผม นี่เราแช่ไข่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมา ตำกระเทียมนะครับ เอากระเทียมนะครับเราตำพอบุบๆนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะ อันนี้นะครับกระเทียม เดี๋ยวเราจะเอาไป คั่วกับ รากผักชีแล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับ แล้วก็หมูนะครับเราจะคั่วกันก่อนเนาะ แล้วก็ตำกระเทียม ตำพริกไทยนะครับพริกไทยขาว พริกไทยขาวนี่ยาก ตำยากหน่อยนะครับเพราะเม็ดมันเล็กแล้วก็กลมด้วย อาจจะกระเด็นบ้าง มือป้องไว้ก่อนนะครับ สำหรับความละเอียดก็ประมาณนี้ก็พอนะครับไม่ต้องละเอียดถึงขั้นละเอียดมาก นะฮะ แล้วก็นี่นะครับ รากผักชีเราก็ทุบๆนะครับ โอเคทุบแค่นี้พอ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานะครับ ลงไป ทำ นะครับ พะโล้กันนะฮะ โอเค นี่นะครับเรามาตั้งไฟนะครับผม ขั้นตอนแรกทำแบบง่ายๆนะครับ เทน้ำมันไป ตั้งไฟอ่อนนะครับ เอากระเทียมทุบลงไปนะครับผม รากผักชีนะครับ พริกไทยเม็ดนะครับที่เราตำไว้เมื่อกี้ มาลงเลย ผัดให้หอมนะครับ แล้วก็เอาหมูสามชั้นลงนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาหมูสามชั้นเนี่ย นะครับตัวนี้ เอาลงมาคั่วก่อนมันจะได้หอมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลปี๊บนะครับลงมาละลายนะหมูเราก็จะได้หวานมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสูตรคนอื่นส่วนใหญ่เขาจะ เอาหมูลงไปตอนที่ต้มพร้อมไข่ใช่ไหมครับแต่ของเรา ไม่ใช่นะครับของเราจะ เอาหมูลงมาคั่ว ก่อนนะให้หมูแบบว่า ผิวหนังมัน ตึงๆนะ ให้มันหอมๆเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ จะมา ใส่ซีอิ๊วดำกับ ตัวไอ้นี่นะครับผมน้ำตาลปี๊บนะครับ เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับผม หมูนี่เราใช้หมู4ขีดนะครับ สูตรนี้เราใช้หมู3ชั้นประมาณ4ขีดนะฮะแล้วก็ เต้าหู้1ก้อน ไข่4ฟองนะครับผม ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับเพราะว่าถ้าไฟแรงเกินไปเนี่ย น้ำตาลเรามันจะไหม้พอไหม้ปุ๊บมันจะแบบ มันจะมีกลิ่นนะฮะแล้วมันจะ ทำให้ ความหวานของไอ้นี่มันกลายเป็นขมแทนนะครับ นะครับว่าน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะครับ เราก็คนหมูไปเลย นะครับ จากที่น้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ ซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วดำเนี่ยเราใส่ในนี้สัก1ช้อนโต๊ะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีตรงที่ไข่อยู่แล้วนะฮะ ถ้ามันไม่พอหรือดำไม่พอเดี๋ยวเราเพิ่มทีหลังได้ นะครับซีอิ๊วดำ แต่ว่าตรงนี้คือ ตอนที่เราเอามา ละลายกับน้ำตาลปี๊บนี่นะครับ จะทำให้มันซึมเข้ากับหมูด้วยทำให้หมูเรา มีสีดำนะครับแล้วก็มีรสชาติหวานหอมหวานนะฮะ นี่นะครับ ที่สำคัญอย่าใช้ไฟแรงเกินนะครับจังหวะนี้ แป๊บเดียวพอนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเต้าหู้นะครับลงไป เดี๋ยวเราจะลงใส่น้ำแล้วนะครับ เอาเต้าหู้ลงไปคลุกๆหน่อยนะครับผม แต่อย่าคลุกแรงนะครับเดี๋ยวเต้าหู้มันจะเละ อันนี้เราใช้เต้าหู้นิ่มเนาะ โอเค กลิ่นดีมาก ขั้นตอนต่อไปนะครับเรา เทน้ำลงไปนะครับ อันนี้เราจะไม่เปลี่ยน เราจะไม่ได้เปลี่ยนเป็น หม้อนะครับเพราะว่าเราทำในนี้ไปเลยรวดเดียวนะครับผม ได้เหมือนกันนะครับ ขี้เกียจย้ายหม้อละเพราะว่าถ้าย้ายหม้ออีกก็ นาน พอเราเติมน้ำลงไปนะครับเราก็ เร่งไฟแรงเลยนะครับ รอให้น้ำมันเดือดนะฮะเดี๋ยวเราค่อยใส่ไข่ลงไปนะครับตอนนี้เราแช่ไข่ทิ้งไว้อยู่นะ ไข่มันก็จะ ดูดสีของซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำนะครับ แต่ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรา ต้องใส่อันนี้นะครับ หรือแล้วว่าลืมอะไร ชินนามอนหรือว่าที่บ้านเราเรียกว่า หวย อบเชยใช่อบเชยนะครับ เกือบไปแล้วนะฮะ อบเชยเนี่ยเราใช้สัก2อันนะครับผม ประมาณนี้นะครับเอาอันที่ใหม่ๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไป ย่างไฟนะครับที่ เตาแก๊สข้างๆนะฮะเสร็จแล้วเราก็จะหักใส่นะครับ อบเชยนี้เราย่างให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ ปกติมันก็จะหอมอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้คือ เราย่างให้มันมีกลิ่นหอมมากขึ้นนะครับ เวลาเอาไปต้มเนี่ยกลิ่นเครื่องเทศเนี่ยจะได้แรง จะได้แบบหอมนะฮะ ย่างแล้วนะครับ แล้วก็ นะฮะ หักใส่เป็นท่อนประมาณนี้พอแล้วก็ใครมีเม็ดป่วย กั๊กนะครับผม ใส่เม็ดป่วยกั๊กไปด้วยอันนี้สูตรนี้เราจะไม่ได้ใช้ เขาเรียกว่าอะไรผงพะโล้นะครับแต่เราจะใส่ตัวอบเชยกับป่วยกั๊กไปโดยตรงเลยนะครับผม น้ำเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาปรุงรสกันนะครับ อันนี้คือป่วยกั๊กนะครับผมที่เป็นดอกแบบแฉกๆนี้นะฮะเราใส่ไปสัก2อันนะครับพอ เพราะว่ากลิ่นป่วยกั๊กเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ ช่วงนี้เราก็ ตักไข่ลงไปนะครับ ใครจะ ใส่ไข่เยอะกว่านี้ก็อันนี้คือเป็นน้ำนะครับน้ำซีอิ๊วที่เราใส่ไข่เมื่อกี้ก็ประมาณ2ช้อนนะครับผม ก็เท่ากับว่ารวมๆแล้วเราใช้ซีอิ๊วไปประมาณ3ช้อนนะครับเอาใส่ตอนที่ผัดหมูตอนแรก1ช้อนนะครับแล้วก็ เอาแช่ไข่ไว้2ช้อนนะฮะ เดี๋ยวเรา ใส่เกลือลงไปนะครับ ปลายช้อนนะครับผม เกลือประมาณนี้นะครับ ปรุงรสนะครับให้น้ำมันเดือดให้น้ำมันงวดนะครับผม ก็ น้ำตาลทรายนะครับ สัก1ช้อน เดี๋ยวตัวฟองหน้าๆเดี๋ยวเราก็จะตักออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรานะครับเคี่ยวให้มัน งวดกว่านี้หน่อยนะครับสัก15 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป อันนี้เราต้มมาประมาณ 15-20 นาทีแล้วนะครับเห็นไหมครับว่า สีอะไรมันเริ่มได้ละ แล้วก็น้ำมันเริ่มงวดแล้วนะฮะ เราก็จะมาชิมรสนะครับว่าต้องเพิ่มอะไรมากกว่านี้ไหม ระดับความหวาน อะไรอย่างนี้ได้แล้วนะครับผม แต่ว่า เดี๋ยวเราเพิ่มเกลือ นิดนึงนะครับนิดเดียวจริง นี่นะฮะแค่ปลายช้อน ลงไป แล้วก็ พวกฟองนี่เดี๋ยวเราช้อนออกอีกทีนึงนะฮะเมื่อกี้เราช้อนออกเยอะละ เดี๋ยวเราใช้ไฟอ่อนนะครับในการ ตุ๋นไปเรื่อยๆ อันนี้คือจริงๆแล้วทานได้แล้วนะครับ ถ้าใครจะตักทานก็ตักได้เลยแต่ว่าถ้าใครต้องการให้หมูนะครับเนี่ยหมูสามชั้นเนี่ยมันนุ่มกว่านี้นะครับก็คือ เปิดไฟอ่อนนะครับแล้วก็หาฝามาปิดไว้นะครับ ตุ๋นไป เรื่อยๆไฟอ่อนนะครับอีกสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับผม แต่ต้อง หมั่นเช็คน้ำมันด้วยนะครับเพราะว่ายิ่งน้ำมันงวดเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบเข้มข้นกว่านี้นะครับระดับอาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการเนาะเราก็อาจจะปรุงใส่น้ำเปล่าเพิ่มไปแล้วแต่นี่คือสุกพร้อมรับประทานแล้วนะครับถ้าใครชอบหมูที่แบบ สุกๆประมาณนี้ครับ คือได้ละ นี่นะฮะทานได้เลย กับอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ ถ้าใครนะครับผม อยากให้หมูมันนุ่ม มากกว่านี้นะครับคือเราต้มไปก่อน หลังจากที่ใส่น้ำลงไปเนาะต้มให้มันเดือดแล้วก็เคี่ยวหมูให้หมูนุ่มก่อนแล้วเราค่อย มาใส่ไข่ก็ได้นะครับเพราะว่าไข่แค่แป๊บเดียว คือไข่มันสุกอยู่แล้วเนาะไข่กับเต้าหู้อะไรเงี้ย ไหนก็ได้เหมือนกันรสชาติ ดีแล้วนะครับอร่อยมาก ก็วันนี้นะครับผมเรา ก็มาล่ำลากันแค่นี้นะครับ แล้วไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรต่อนะครับก็รอดูกันละกันเนาะเดี๋ยว พ่อครัวขออนุญาตนะครับตั้งไฟอ่อนแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ตุ๋นทิ้งไว้อีกสัก 20-30 นาทีนะครับเพราะว่าเราชอบหมูแบบนุ่มๆนะครับผมโอเคไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ล่ำลากันไปก่อนบ๊ายบาย